มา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  มาเร็วลูกมา มามาเมียวเมียวหนีไปไหนคะ มามามา ว้าย โอ้ถ่ายวิดีโอก่อน ถ่ายวิดีโอก่อน โอ้ยเดินตามไม่ไหวนะเนี่ย มาลูกมาเมียวเมียวเมียว น่ารักที่สุดเลย เข้าบ้านไม่ได้ตอนนี้ ประตูบ้านปิด วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้แหละ <laughs> ใช่ไหมคะ หนูเข้าบ้านไม่ได้ แม่ปิดประตู โอ้โห หนูก็เลยต้องอยู่แถวๆนี้แหละ นะกลัวกล้อง ไม่เคยออกจอใช่ไหม นี่ก็หมุนตามเนี่ย ไม่เคยออกจอกลัวกล้อง วันนั้นเจ้าของเขาบอกทีหนึ่งแล้วชื่ออะไรเนาะ Nui ลืมชื่ออีกแล้วเนี่ย ลืมตลอด ใครบอกอะไร Nui ลืมตลอดนะ5 วิลืมแล้ว <laughs> น่ารักไหมเพื่อนๆดูสิ เขาน่ารักเนาะ ร้องเงี้ยวเงาเงี้ยวเงา จ้า รู้แล้วรู้แล้ว นี่ก็อ้อนนะ อ้อนอ้อนจังเลยมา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  อ้อนอ้อนที่สุดเลยอ้อนอ้อนอ้อน อ้อน ทำไมอ่ะแม่ไม่ให้เข้าบ้านเหรอ เสร็จเลยแม่ไม่ให้เข้าบ้าน ใช่ไหม แม่ไม่ให้เข้าบ้านเนี่ยดูสินี่มันอะไรเนี่ยเม็ดเม็ดทรายเต็มตัวเลยนะ แม่อยู่ไหนนะแม่อยู่ไหนแม่นอนหลับแน่เลย แม่นอนหลับ แม่นอนหลับค่ะ แมวนี่ดูไม่เป็นนะว่าตัวผู้ตัวเมียดูยังไงก็ไม่รู้อะ ฮะ เสียงอะไร เอาไปไหนแล้วล่ะลูก โอ้เขาเห็นอะไรอ่ะ เดี๋ยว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 หลังฟูเฉยเลย หางฟูเฉยเลยไม่รู้เห็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เห็นหน้าซูกัส <laughs> ซูกัสโผล่หน้ามา นึกว่าอะไรเห็นหน้าซูกัสเออมานี่มาไม่ต้องไปฟูหน้าซูกัสซูกัสเขามองแป๊บเดียวเองเขาหอมมามองมานิดเดียว มานี่แล้วเมียเมียมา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  เอ้ยซูกัสเขามองนิดเดียวเองแหมเห็นซูกัส <laughs> หน้าซูกัสโผล่ออกนอกประตูมาเฮ้ยเห็นหน้าซูกัส หางฟูหลังฟูเชียวหมั่นไส้นะเอ้ยเอานอนนอนนอน ไหนดูจกพุงหน่อยสิเขาบอกแมวนี้เขาชอบจกพุงกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไปไม่ต้องไปอย่าไปยุ่งกับเขาเออ อย่าไปยุ่งกับซูกัสเขา เราจะไปยุ่งกับซูกัสเขาทำไมล่ะ ซูกัสเขาอยู่ในบ้าน เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ใครน่ารักไหนบอกซิใครน่ารัก ไหนบอกซิ นั่นไง เอาไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อเขา ไปไหนจะไปไหนลูกมา มานี่มา มามามา เป็นไงโซ่เราก็สวยซะด้วยนะสร้อยคอเนี่ย เป็นตัวเมียใช่ไหม ตัวเมียหรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจ อุ้ยนั่นไง สุกัสร้องเรียกแล้ว สุกัสเรียกแล้ว <laughs> หนีดีกว่า ไหนดูหน้าก่อนว่าสวยหรือเปล่า โอ้ยสุกัสเรียกแล้ว ไหนดูหน้าก่อนว่าสวยไหม สุกัสเรียกแม่แล้ว โอ้ยสุกัสร้องดังมากเลย เข้าบ้านไม่ได้นะจ๊ะ ตอนเนี้ย ต้องอยู่แถวๆนี้ จนกว่าแม่เขาจะตื่น <laughs> พอ Nui เดินมาเขาก็เลยอ้อนซะ อ้อนซะก่อนเลย อ้อนก่อนเลยเพราะหนูเข้าบ้านไม่ได้ จ๊ะเอ๋ น่ารักมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ ไปก่อนแล้ว หนูไปก่อนแล้ว มุดไปไหนล่ะ อ่ะ มุดไปไหน มุดไปไหน อ่ะ กลิ้งกายกรรมหน่อย โอเค ขอบคุณมากค่ะทุกคน